เอาโซ่โซ่พ่อ จับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อย เออ สวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับมื้อนี้ มาเลาะทงเลาะทาครับพี่น้องพ่อพามาเห็นยังพ่อ ขุดป่าเขาไง่ครับพี่น้องเคยเห็นบ่สะ สะน้ำนะครับสะเอ่อเวลาน้ำมันแห้งนะครับเราป่ามันสิเขาไง่อยู่น้ำมันมองกันพวกกันที่มันแตกเขิบแตกหยังเห็นไหมครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ล่ะสิพามาเบิ่งนะครับ เนี่ยอยู่น้ำดินแตกเขิบมึงสิละเราสิเห็นว่า ป่าเขาไง่เป็นยังไงคือนะครับนี่ นี่เลยนะครับพี่น้อง เฮ้ยเป็นแต่มีบ่ล่ะ เป็นแต่มีบ่นอล่องเบิ่งว่าซั่นพี่น้องเพราะว่าปกตินี่มันมีได้เพราะว่าป่ามันสิ หา เอ่อหมองอยู่นะครับป่ามันต้องหาหมองอยู่ ดังนั้นมันอาจสิมีนี่คือเป็นสระได้นี่ครับพี่น้องเป็นสระ มาอย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ เอาเหนียวแพนด้าอย่าไปเด้อ
เป็นซุ่มๆเป็น
นี่
ได้ไหมเสียม
มันเป็นตุ่มๆเลยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่
ซุ่มมาไก่แท้
แต่มีบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮา
โอ้ย
เบิ่งกันไป
ต้องจก
นะครับลุ้นกันไปนะครับลุ้นกันไป อ่า หลายคนก็สิถามว่าเอ้ยคือบ่เฮ็ดใส่กันแต่ว่า ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะถึงเอามาอันเดียวต้องลืมเอาบักจกเนาะพ่อ
จกว่ะ
ต้องบักจกเด้นี่พี่น้อง เป็นแต่มีบ่ เป็นแต่มีบ่พี่น้องนี่
เดี๋ยวเขาสิลงทุนขวดเอาดอก
ป่าเขาไง
เพราะว่ามันตรงนี้ออกไปเนี่ย โอ้ นี่นี่มันเป็นขี้ตมนี่
เป็นยังไงเป็นแต่เห็นบ่
นี่เราตัวนี้
โอ้มีอยู่ว่าซั่นพี่น้องแต่ว่าคืออยู่ลึกคักแน่แต่ โอ้มันเป็นโค่นแบบเป็นสีนี่เลยนะครับพี่น้องปกตินี่มันสิเป็นแบบว่าแต่เขือบักคักในข้าวเหนียวข้าวเหนียวอย่าไปลุย มามามาข้าวเหนียวแพนด้ามา เร็ว เอามามานำสินี่ครับ เบ้ย เป็นจังไดเนาะเป็นตาได้บ่เนาะ
ไม่ดูได้ยังไงวะ
เป็นจังไดเห็นไป โอ้โอ้โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
ปลาดุก
โอ้ย
ปลาปลาดุกบ้าน
ปลาดุกบ้านครับปลาดุกบ้านเอาโซ่โซ่พ่อ จับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อย เออเที่ยวเบิ่งกล้องบัดนี้ โอ้ยพูน่ะพี่น้องเอ้ย ปลาดุกสีมีอีกบ่อันนี้บ่แม่นว่าการจัดฉากเด้อพี่น้องเด้อ ทำจริงหาจริงนะครับเนาะ
เอ๊ะมันเป็นผงอยู่
เห็นจริงๆเลยนะครับมันเป็นโพรงเป็นยังอยู่นะครับพี่น้อง
ว่ามันตัวเดียวนะ
เหมือนมีตัวเดียวนี่บ่พ่อ
อยู่ได้ยังไงอยู่ตัวเดียว โอ้
รุ่นไปทุกวินาที นะครับพี่น้องเขาต้องรุ่นไปทุกวินาที นะครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว หมามานำสวัสดีครับ หมาก็อยากมานำ
โอ้ย
หืมหืม
โอ้ย โอ้ยพวกเราเนี่ยมาตักตก
เป็นยังไงเป็นแต่มีหลายตัวบ่
เมียเว้ย
ตอนนี้ รู้สึกว่าสิเมื่อย แต่ว่ามันก็มีอยู่แค่บวกเดียวนี่เนาะ
แต่ว่านุ่มไปหมดดุน ต้องขวดป่วยเว้ย
มันเออมันหนุ่มบ่ไหวเนาะ
ลมแห้ง
มันลมแห้งมันก็บ่แน่ครับพี่น้องมันอาจสิมีอีกก็ได้ นะครับ แต่ว่ามันลมแห้งคักอีหลี พ่อได้พ่อได้ลาบครับพี่น้องพ่อได้ลาบ
เออโอ้ยหามึง
ระวังเด้ออันนี้ปลาดุกนี่คักแน่เด้อนี่
ยังไม่หุย
เฮ้ย
ยังไม่หุยเลยตัวมัน โอ้ย
พ่อได้ลาบกินตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ แน่อย่าอย่าห่วงกัน
เดี๋ยวเหนียวไป
สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการอีกเทื่อนึงนะครับหลังจากที่ต้นคลิปนะครับได้พาพี่น้องไป หาปลาดุกมานะครับเป็นปลาดุกเขาไง่นะครับพี่น้องหรือว่าปลาดุกจำศีลบอกเพิ่นเอิ้นนะครับซึ่งตรงที่ไปท้ายนั้นมันเป็นสระน้ำเนาะคันผู้ใดได้เบิ่งนะครับแล้วน้ำมันแห้งนะครับพี่น้องเนาะพอไปเห็นก็เลยเอิ้นไปท้ายลองเบิ่งว่าซั่นว่านะครับมื้อต่อมาก็ยังอยู่คือเก่านะครับแต่ว่าคาดว่ามันมันอาจสิมีอีกหลายโตอยู่ครับแต่ว่าคือ มันเป็นนั่นเป็นตมคักโพดเนาะบ่ได้คันเอาบักจกมานี่สิเห็นดีอยู่ผมว่ามาก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นลาบปลาดุกนั่นเองนะครับพี่น้องลาบปลาดุกนั่นเองตัวบักใหญ่เนาะนะครับผักเฮาก็มี เอ่อผักหอมป้อมนะครับผมมีเอ่อพริกหวานมีสลัดแล้วก็มีแตงนะครับแตงอันนี้ซื้อมาจากตลาดห้วยเดือครับ ใส่ขิงใส่ข่า ใส่บักเขือคืนนะครับเด้อ เพื่อดับความคาวของมันครับ แบบว่าฟักใส่ อืม เก็บกล้องก่อน เก็บโทรศัพท์ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ฝนตกริน อืม อืม <laughs> ว่าสิร้องเพลงคนต้นคลิปลืมตัวเนี่ย <laughs> แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บ อืม ใครอยู่ฝนบ่ตกแห้งปานใดครับ ตกลิ้นค่อยๆค่อยๆ แต่ว่า อยากให้มันตกแห้งอยู่ เพราะว่า ตกใส่ข้าวใส่น้ำให้คนครับ อืมอืมอืม <laughs> แรงคักแรงแน่เนาะพี่น้องเนาะปีนี้เนาะ ว่าแต่การพริกหวานบ่กัดดอก ย่านกัดบ่เบิด มีบักแตงอยู่ อืม แก่แล้วตัวนี้